ว่าสิบ่ซื้อดอกพี่น้อง อดบ่ได้ ก็รถฝันรถมันสิเข้ากันบ่ว่าสิบ่ซื้อได้ดิพี่น้องเอ้ย
การ การ
ผู้ใดมาอีกซะนี่ของเงินนี่
แป้งย้ายบ่ย้ายอาบน้ำแล้วหาแป้งไว้น่ะ
ฮะ
เดี๋ยวแป้งอาบน้ำแล้วย้ายถามแป้งด้วยนะแป้งอยู่ไส
แป้งบ่มี
เอาไว้ไส
บ่รู้
แม่หยังอะนะ
ข่อยมานั่งกินหมากไม้ซื่อๆข่อยมานั่งกินหมากไม้
แม่หยังอะนะ เอ้ย
ห่ม
น้องหมดแล้ว
มานั่งห่ม
เนี่ยตัวจังไหนมาแป้งไปใส่เจ้ามาให้หยังเนี่ยย้ายถามหาอยู่น่ะ
เอาข่อยมาทานข่อยเซาเมื่อยห่มซื้อมากินหมากไม้ค่ะหมากไม้
เห็นบอกคือว่าสิบ่ซื้อเลขมาถูหนึงแป้งตายเบิดแล้วคุณเห็นบ่คุณน่ะ
เอา มันแหล่ต้นไม้มันแหล่ตัวข่อยมาท้าเจ้าของข่อยมานั่งเซาเมื่อยห่มซื้อซื้อข่อยบ่ซื้อเด้
ไป ซื้อแตะเลขกันละศูนย์แปดเห็นบ่น่ะ
อันน่ะเจ้าว่าสิซื้อ
แป้งไปให้ย้ายกัน
เอาแป้งไหมยายสมนะ
ได้ตัวดีละบอกเนี่ยข่อยเห็นละศูนย์แปด ย้ายถามหาเลขอยู่โอ้ถามหาแป้งอยู่
โอ้ยเป็นไรก็ข่อย พี่น้อง ตัวใดหึ ศูนย์หาดิพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ ข่อยมาซื้อเมียโฮมกันยังมาน้ำอยู่ประตูนี่ก็เลยแม่นบ่พี่น้องแม่นบ่เห็นตัวใดน่ะเห็นตัวใดพี่น้อง เห็นตัวใดบ่ค่ะ โอ้ยข่อยเห็นศูนย์หาเด้อพี่น้องเด้อเอาเอาเอาว่าพี่นะมือแรงมือแรงมือแรงพี่น้องจังไดก็กินสมเขียวหวานก่อนพี่น้อง รับโศกรับโศกกินสมเขียวหวานมาสองมือหุ่มโอ้ยรับโศกเด้อพี่น้องสมเขียวหวานก็หน่วยใหญ่ๆดิ โอ้ย ไปแล้วไปพ่อใหญ่น่ะมันรักเอา อืมมาพี่น้องเสียบๆเสียงเอียงแน่พี่น้องอืดอืดอาดด้วย อืม ไปพี่น้องเพิ่นจะปิดก่อน